สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม พาพี่น้องพ้อกันมื้อนี้หว่านปลาครับผม
<laughs> หว่านปลาน้ำล้นเด้อจ้านี่ จุดที่เอาวางคลิปน่ะน้อยเนาะ มาเบิ่งคลิปมื้อนี้สิหมานหลายส่ำใดเนาะค่ะ ปลากำลังโดดเลยพุ่นจ้ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ พู้น โอ้ย ดูดิ <laughs> นั่นจ้ะพี่น้อง แบบหลายแฮง
เกิดอลังการแฮง
มื้อนี้ไซส์ใหญ่กว่าซุนั้นน้อยเนาะ
แม่น
ไซส์ใหญ่ขึ้นเด้อจ้ะนี่ ปลาขาว เบิ่ง อู้ย พี่น้องจ๋า ป๊าด ไปอ้ายลุยเลย
อุ้ย โดดแซวเลย
ได้แหมาใหม่นำ <laughs> ได้แหมาใหม่นำ มาลุ้นนำบ่าวฝนเด้อจ้ะ สิหมานหลายหมานหน่อยมื้อนี้ อุ้ย ตัวใหญ่ก็มี
ปลาลงผมนี่
หึ โอ้ย พี่น้องคุณนะ เบิ่งเด้อค่ะ เอารอลุ้นรอชมกับบ่าวฝน แหแรกแหกหมานหลายส่ำใดเด้อจ้ะ พี่น้องจ้า คุณน่ะ โดดเต็มเลยค่ะ โอ้ย สุดยอด คุณน่ะ ไอ้ที่โดดเป็นยักยักยึกยักยึกยักน่ะ ปลาเด้อค่ะเด้อ ยึกยักยึกยักนั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้ย เอาบ่าวฝน เฮ้ย ลุ้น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  แหแรกสิได้หลายปานใด เอาดิอ้าย เอาดีๆ ปุ๊บ โอ้ย เกาะ เอาเร็วๆ <laughs> อ่านเกาะใหม่ เฮ็ดจั่งใด บ่เอาไปใส่ล่ะ บ่เอาไปใส่ล่ะ โอ้ย มันตื่นเหมิดบ่โดดแล้วนั่น อ้าย เข้าอยู่ดอก บ่มีปัญหา แหไหม แหไหม <laughs> หว่านแหบ่ถืกปลา หนาว น้ำเย็นแฮงจ้ะ อุ้ย น้ำคือเย็นแฮงแท้ ขึ้นไปสูงโพด ข้อยว่า น่าสิอยู่บนนี่พอดีนี่ ค่อยๆ อุ้ย เฮ็ดหน้าตาแบบนั้นเนาะ อู้ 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 ป๊าด เบิ่งเด้อพี่น้อง หลายแฮง หลายแฮง หลายบ่ โอ้ย ถึงไหม
ถึงปลา น้ำปลา
ใหญ่ ใหญ่กว่าชุดนั่น หายไปนี่ นี่ นี่บ่ บ่นี่บ่ นี่ ห้อยนี่บ่ เขาห้อยแห เออ งาน โอ้
ที่แล้ว
ใส่กำลังงามเลย
หนึ่งน่ะ
มันสิมาโดดอีกบ่บาด
โดดอีก
โดนเติบ
โอ้วานบ่ถนัดทางนี้
เนื้อเอาใหม่ออกจากแหก่อน ขาดเถอะ ปลาขาว นี่ นี่จ้ะนี่โอ้ใส่งาม บางสุดนั้นรุ่นมีแต่รุ่นนี้เนาะจ้ะนี่ ในสุดนี้เพิ่นเพิ่มขนาดขึ้นมาเพิ่นใหญ่เนาะ
วันนี้บ่ถึงป้าบอก
โอ้โดนนี้ใช่เนาะ แล้ว ปลดปลาก่อนค่ะขออนุญาตปลดปลาก่อน นี่จ้ะผลงานแหแหลกของบัวฝน แหแหลกก็ถือว่าได้มกหนึ่งอยู่ค่ะหมานอยู่ รอลุ่นอีกวาดบ่ถึงปลาหนึ่งเด้อใหม่ เดี๋ยวเก็บใส่ถุงก่อนเด้อจ้ะ ปลาอยู่ไหนว่ามันน้อยๆ ต่ำบ่ เพราะว่าปูนมันเป็นผักข้างในอ่ะหมานบ่ เอาคือมีด ไห โอ้ได้อยู่ได้อยู่หมานอยู่จ้ะ มา คุ้มอยู่ บาทละซ้ำนี่ โอ้บาทละหมกเลยเนาะไอ้เนาะ
มาครับผม
บาทละหมก <laughs> ไปเก็บปลานำกันค่ะไปโอ้ยหมื่นไปลนลนลน เอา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  เอ้ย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  โอ้หมานอยู่ตัวแหนี่เนาะ
หมา
<laughs> โอ้ อ่อนโตนอยู่
มกอยู่อย่ามกอยู่
ได้มกอยู่บาทละมกก็คุ้มอยู่ค่ะ
2 บาทแล้ว
2 บาทแล้ว เดี๋ยวเอาถุงก่อนเก็บ เอาปลาออกจากแหก่อนเด้อค่ะ เนี่ย บ่ฝน
อืม
โอ้
บาทละมกอยู่มี
บาทละมกอยู่ ออกไอ้ แล่นออกจากป่ามากมาหาปลาต่อ <laughs> สุดยอดบ่ฝน หาอยู่หากินไปละพี่น้อง ชีวิตคนเฮา ต้องสู้เขาว่า เดี๋ยวเอาปลาออกจากแหก่อนค่ะ จ้ะบาทที่สองกับหมานคือเก่าจ้า
บาทละมกเลย
บาทละมกบาทละมก <laughs> บาทละมกบาทละมกละมกเดี๋ยวเก็บใส่ถุงก่อนเด้อค่ะ ไหป่า โอ้ สุดยอดโอ้บาทนี้หมานขนาด โอ้หมานแล้วจ้าหมานหมานมา ตัวใหญ่เติบไปหน่อยเนาะรุ่นนี้เนาะ รอบนี้ตัวใหญ่ เอ้ย มางามๆเลย แดดบ่มีคนหว่านก็ โอ้ยหนาว
หนาว
<laughs> สันลงอ้าย เอ้ยรอบนี้รุ่นนี้งามแฮง ปลาสวยมาก เอ้ยขาว หมกแซ่บๆใส่ผักกะแยง หอมๆ
มันรถอะไรกัน
ปลารดได้ตัวหนึ่ง พี่น้องอยากกินบ่นี่ปลารดนี่ ปลาขาว ปลาขาวหน่อยแล้วเขาเอิ้นปลาขาวหยังยาวๆอ่ะปลาหยังปลาขาวหยัง โอ้นั่นสิไปแล้วนั่นโอ้นั่นไปอีหลีที่นี่ ไปบ่อยวะ รอบสามกับมกหนึ่งคือเก่าจ้า แต่รอบนี้มีปลาหลด เป็นปลาหลด เฮ้ยปลามีแต่ใส่งามๆเลยเด้อจ้านี่ นี่เห็ดส้มแซ่บค่ะ
นี่กระโดดเด้
นี่
ข้าโตงเขา
นี่ขนาดนี้รุ่นนี้ นี่รุ่นนี้เห็ดปลาส้มเด้อจ้ะ บ่ทัน
ข้าโตงเขาไม่วาน
บ่ทันถือว่าใหญ่ บ่ทันถือว่าใหญ่ปานใดใส่พอดีอยู่ ส่ำนี้ ขนาดมก ขนาดส้มก็ได้ ไปเก็บใส่ถุงก่อนค่ะ ยังโดดเสยอยู่ ก็สิมาเป็นฝูงเด้อจ้ะปลาขาว ไปคือปลาซิวไปเป็นฝูงเป็นกลุ่มของเพิ่น แต่ต้องเฮาสิหว่านถืกบ่เป็นจังหวะของเขา อ้ายก็บ่ได้ถนัดซ้าย <laughs> บาทละมก มาเก็บปลานำกันค่ะ จ้ะ รอบละมกอยู่เด้อจ้ะนี่ รอบละมก เก็บใส่หานะคะนี่ ได้หลายเติบแล้วจ้ะ นั่นโอ้โห แหหมานตัวนี่ ใส่ผ้านะคะ เก็บแป๊บนึง ส่ำนี้พอดีงามแฮง ตึง อู้ อู้ วานอีกละ เดี๋ยวเก็บปลาก่อน เดี๋ยวเอาถ้วยมา นี่จ้ะ เก็บใส่ถุงเขียวไว้ มาซ่อมเบิ่งซื่อๆ มาลองเบิ่งเด้อจ้ะ ก็บ่ได้เอาถังน้ำแข็งมาเนาะ ปกติสิใส่ถังน้ำแข็งจ้ะ เพราะว่าย้านเพิ่นเน่าจั่งซี้นะจ้ะ แต่ว่าอากาศแบบนี้คือสิบ่เน่าดอกจ้ะ อากาศเย็นอยู่ คือฝนสิตกนี่ล่ะ มีหินแหน่ เอาไปล้างเอาอยู่บ้าน โอ้ นี่จ้ะ แบบงามเด้อค่ะ ปลามื้อนี้ ไปเก็บปลาก่อนค่ะ โอ้ บ่ได้ถ่ายตอนหว่านซ้ำ มาอีกแล้ว ยังเก็บบ่ทันแล้วเลย มา
บาทละหมก
บาทละหมก
10 บาท 10 หมก
10 บาทกับ 10 หมก <laughs> มา นั่น นี่จะได้ยังเก็บปลา เก็บปลาบ่ทันอันนี้เลย เดี๋ยวพันได้เก็บถุงอยู่ ได้มาอีกแล้ว โอ้ บ่ฝน ผู้รอบนี้หลายกว่าหน่อยเนาะ รอบนี้ได้หลายอยู่จ้ะ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนค่ะ ไปเบิ่งก่อนค่ะ เบิ่งกันแล้ว โอ้ ขาว โอ้ หลายแฮงรอบนี้ โอ้ หมกใหญ่อยู่รอบนี้เนาะ
ใหญ่ หมกใหญ่
หมกใหญ่ หมกใหญ่ น่ะ บาทละหมก 10 หมกก็ 10 บาท โอ้ 10 บาท <laughs> 10 หมกก็
10 บาทก็ 10 หมก
10 บาท โอ้ เดี๋ยวเก็บปลากันค่ะ รอบละหมก รอบละหมก 10 รอบก็ 10 หมก ใส่ถุง สิเปื้อนดินแน่ โอ้ รอบนี้ตัวใหญ่บ่หลาย เดี๋ยวล้างอันนี้ออกก่อน หลายแล้ว ได้เยอะแล้ว พวก เต็ม อุ้ยโดดเต็มเลย แต่รอบละหมกก็เอา10รอบก็10หมก เอา เอา เอาตั้งเก่งนะ เออ <laughs> เวียงแต่ละบาท น้ำแห้ง <coughs> ตุนน้ำกันจ้ะ ถอยแหมาใหม่หมานตัวนี่บ่ผล เฮ้ย เอา หลายบ่ ไห โอ้ ไหโอ้น เอารอบละหมก
บาทละมก
บาทละมก <laughs> บาทละมก ไอ้นั่นก่อนไอ้จุย เอา เดี๋ยวเด้อ หนึ่งสอง เอาบาทละมกมา บาทละมก รอบนี้มีแต่ไซส์มินิ เพราะว่ามันออกตานำได้อ้าย หลอดออกได้นะมันน้ำแห้ง
มาหน่อย หลอดได้ แค่ตึงๆหลอดเลย
อืม